เมื่อก่อนมีสุดยอด9กระบวนท่าตอนนี้มีกี่กระบวนท่าแล้วอะตอนนี้ก็
容赦するなよ。
มีเหลือประมาณ3กระบวนท่าแล้ว ใช้อยู่แค่ dunk 1 dunk 2อยู่แค่นั้น <laughs> dunk 1 dunk 2หลอก jump cancel น่ะแล้วกลับเข้ามา dunk อยู่แค่นี้
どうだ、
<laughs> เหลือแค่นี้
また決めたぜ。
คนจริงต้อง dunk อัดหน้าครับ
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel
ไปเล่นน้องดามปลุกเก้าดีกว่าน้องดามปลุกเก้าบางคนตกไม่เป็นอ่ะเป็นตัวละครที่ยิงแสกแม่นมากๆนะครับอุ้ยเอ้ยพี่ขอเล่นมิจจี้ได้ปะโอ้มิจจี้ไปแล้วอ่ะไปแล้วอ่ะเขาเลิกมิจจี้พี่ก็อยากเล่นอยู่อ่ะ เล่นดังมั่งอ่ะเล่นดังมั่ง
俺が今年のナンバーワンルーキーだ。
ดังหรือเอาลิงไปลำดีวะ ดังดีกว่า พี่ไม่ยิงฮะพี่ดังจุนหนึ่งหน่อยฮะนี่ไงชักกี้เล่นให้ดูแล้วสกาย มิจจี้เขาเล่นไปแล้วไม่งั้นอันนี้เล่นมิจจี้ได้เพราะว่าฮาศาสตร์เขาเล่นซีลองเป็นอ่ะอดเลยเนาะเดี๋ยวค่อยดูรอบหน้าแล้วกันใครดูอยู่ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ RUKAWA ร่าง3เห็นพี่เลี้ยงหลอกอยู่กับที่กดยังไงเหรอครับ ลองกดแล้วไม่ได้เลยหมายถึงยังไงฮะเลี้ยงซ้ายแล้วก็กดเลี้ยงไปทางซ้ายกดเลี้ยงไปทางขวามันก็จะกลับมายิงทางขวาไง ก็อยู่ที่เดิมคือเราอยู่ทางขวาใช่ไหมกดเลี้ยงไปทางซ้ายแล้วกดเลี้ยงไปทางขวาแค่นั้นเองแล้วกดอีกทีนึงก็จะยิงอยู่ที่เดิม เราสามารถcancel animation ด้วยการกดปุ่มยิงเมื่อไหร่ก็ได้ไงก็คือเราเลี้ยงแล้วกดปุ่มยิงเลยก็ได้ฮะ แต่ต้องอัพพรสวรรค์มานะ สกายบอกเห็นจนเบื่อแล้วเหรออ่ะก็มันจูนหนึ่งอ่ะแล้วจะดูอะไรอ่ะก็มันคือจูนหนึ่งอ่ะ ระวัง steal ขวนลุมขวนด้วย เต็มมือเนี่ยนี่มันลิงนะเว้ยใจถึงเฮ้ยตัดบอลนะดีแล้วมีแตกติวอยู่ เฮ้ย ล่วงเลยฮะ แย่งเงาพันล่าง ดังอัดหน้าของจริงว่ะ
恐ろしいやつ。
เช็คของออกโคบี้เหรอ ตูม
恐ろしいやつ。
ห่วงโยกไปดิอันนี้ไม่ใช่หัวโยกครับ ใครเล่นไอดีไม้วะ เต็มมือเลยตบมาตบกลับไม่โกงเว้ย ตัดบอลลิงลูนสตีลงงเลย โคตรเฟี้ยวฮะ โดนเว้ยควร โอ้โห jump block ไม่ติด
どうした？ 5点以内に抑えるんじゃなかったのか？
โอ้
あんに野郎。
ตูม พี่โหดกว่าอีกลาเต้ เอ้ย รบกวนไปก่อนตามไม่ทัน
どうした。
จำคูลดาว
5点以内に抑えるんじゃなかったのか。
ขอโคงูเระพี่ตลอดไปโคงูเระไม่ได้อัพพอนะดิ
王者海南をなめんな。
โอ้ม หรือว่าพี่ไปอัพพรโคงูเระมาเล่นดีไม่เอาไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวเสีย step เดี๋ยวมันจะ re-rank ว่าไงเดี๋ยวต้องไปเล่นกับน้องๆเดี๋ยวแบกน้องๆไม่ได้น้องๆผิดหวัง ทำไมพี่จำบล็อกไม่ติดวะอ๋อติดแล้ว ต้องกดเร็ว ลูกพี่จูนบอกรับจบเองฮะดีมากชักกี้ ระวัง steal อุ้ยคือลื่น
恐ろしいやつ。
<laughs> โหลลาเต้อีบ้า ลิงโนหนึ่งอะก็ได้อยู่แกลงศูนย์อะ อุ้ม
恐ろしいやつ。
เฮ้ย มันตบไกลขนาดนั้นเลยวะ
あんにゃろ。
ตบไกลจริงด้วยเว้ยโคตรเฟี้ยวเลย เพิ่งรู้ว่าเทสยามันตบไกลขนาดนั้น เอาเรื่อง ควร ลองสตีลล่วงเลย โอ้โหจำโหลดอะ จำหมดจำหมด
お前らをぶっ倒す。
เอาละฮะ โอ้โหไม่ถึง
決まった。
俺が今年のナンバーワンルーキーだ。
8 เท่า8เท่าตบใน2คน จัดไป เฮ้ย เกมรับข้างเราโซนกันดีจังวะ อุ้ย steal เหรอ <laughs> ระวังระวัง steal
俺が今年のナンバーワンルーキーだ。
1 นาที 33วิโอ้โห ทำแต้มกันยากจัด มิตตี้ลืมเปิด ulti หรือเปล่าวะ น่าจะมี ulti อันนี้น่าจะรอเปิด ulti อยู่ เฮ้ย เกินไป
お前らは相手じゃねえ。
เฮ้ย <laughs> ไม่มี ulti หรอพี่ว่าเขาลืมเปิด ulti หรือเปล่า
どんどん俺にボールを回せ。
เขาน่าจะมี ulti หรือเปล่าวะ โคตรไปยาว
どうだ、また決めたぜ。
เฮ้ย ล้มเลย พี่ตั้มโดนค่าจอยไปเท่าไหร่หรอครับซื้อไปนานมากแล้วว่าซอยบอยจำไม่ได้ฮะ ซื้อนานมากๆแล้วจอย P5 ราคาก็ ไม่รู้ว่าซื้อมานานแล้วอะ อันติไกล8เมตร
王者海南をなめんな。俺が今年のナンバーワンルーキーだ。
โอ้ม เมื่อก่อนมีสุดยอด9กระบวนท่าตอนนี้มีกี่กระบวนท่าแล้วอะตอนนี้ก็
容赦するなよ。
มีเหลือประมาณ3กระบวนท่าแล้ว ใช้อยู่แค่ dunk 1 dunk 2อยู่แค่นั้น <laughs> dunk 1 dunk 2หลอก jump cancel เนี่ยแล้วกลับเข้ามา dunk อยู่แค่นี้
どうだ、
<laughs> เหลือแค่นี้
また決めたぜ。
คนจริงต้อง dunk อัดหน้าครับ step ไม่ต้องเยอะก็แค่ dunk อัดหน้าควร โอ้โหเสียดาย
任せろ。
ซากุซ้อนดีด้วยน่าจะรอตบจังหวะ2เน็ตค้างแป๊บนึง dunk ทีมพี่เน็ตค้าง โคตรเฟี้ยว
俺が今年のナンバーワンルーキーだ。
ฟูจิมะ2ในโทรศัพท์เล่นยากไหมครับลองดูคลิปฟูจิมะ2พี่ก็ได้นะเล่นในโทรศัพท์นะครับมีเยอะมากๆเลยสำหรับพี่แล้วไม่ว่าจะเล่นจอยหรือโทรศัพท์นะครับเก่งหมดเลยฮะฟูจิมะร่าง2อะไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะ ตูม
恐ろしいやつ。
ไม่เจ็บอยู่ดีอ่ะผมอึด
ナイスパス。
ตูม
対に負けん。
ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ก็ยังอึดอยู่
どんどん俺にボールを回せ。
ตูมหวังสัน
また決めたぜ。
มันต้องตัดบอลอีกสักรอบใช่ไหมถึงจะเข็ดจะหลาบจะจำรบกวนรุนแรงเฮ้ยไม่ขึ้นรบกวนด้วยอ่ะ เทนไซ
天才！このゲームは
ตูม เสร็จเราฮะ
俺が制す。
ผมซื้อฟูจิมะ2หรือมิซี่2ดีครับทั้ง2ตัวสามารถแบกนายขึ้นสุดยอดสแลมดังได้นะครับ ทั้ง2ตัวเลยนะครับก็ อยู่ที่ความชอบในการเล่นนะครับว่านายอยากเล่นฟูจิมะร่าง2หรือมิซี่ร่าง2และทั้งฟูจิมะร่าง2มิซี่ร่าง2สามารถ set rune ได้ทั้ง rune jump block คุมเกม steal ชุดกลางแล้วก็ jump block ชุดกลางหรือไม่ก็เป็นคุมเกม steal 3แต้มก็ได้นะครับหรือ ไม่เหลือละมีแค่3 rune ประมาณนี้ ก็คือ set rune อะไรก็ได้นายมี rune อะไรก็สามารถใช้ได้ซึ่ง2ตัวละครเนี่ยเป็นตัวละครที่ยืดหยุ่นมากๆนะครับในการเล่น rank นะครับถือว่าเฟี้ยวทั้ง2ตัวเลยนะครับดูคลิปเยอะๆว่านายชอบตัวไหนเพราะมันแพงนะครับ เนี่ยลิงพี่ dunk อย่างเดียวเลยอันเนี้ย พี่ไม่ได้ยิงเลยนะไม่ได้ชูตเลยนะครับเข้าไป dunk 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 อย่างเดียวเลยก็ได้มา20คะแนนแล้วก็ชนะด้วยนะครับอันนี้คือสุดยอดสแลมดังปะทะกันนะครับ